มีสับขาหลอกนิดนึง
อ่า
ให้คู่แข่งประมาทให้คู่แข่งประมาท
Yeah.
เอามาคู่นี้เข้าเส้นชัยครับ ธงเขียว บรรณวิทย์นะครับบรรณวิทย์และ ณัฐประพลครับ บรรณวิทย์ 32.024 ครับณัฐประพล 48.950 ครับ โอ้ถือว่าเวลาดีขึ้นนะครับสำหรับบรรณวิทย์นะครับ เมื่อเช้านี้ 33 ตอนนี้ 32
แป๊บเดียว
เหลืออีกโอ้จะหมดแล้วเหลืออีกนิดเดียวเองครับ โอ้โหมีสไลด์เล็กๆนะครับ
ปัดนิดนึงปัด
โอ้ เวลา น่าสนใจทั้งคู่ครับ
ดีขึ้นทั้งคู่เลย
<laughs>
นี่นะครับเมื่อเช้านี้ 35 กับ 37 นะครับ แล้วก็รอบบ่ายนี้ก็ดีขึ้นทั้งคู่เลย มา
อ่า
มาครับ
เอาจ้ะ
มา
คนเก่งของพี่เอง ทั้งสองคนเลย
มาเดี๋ยวมา
เข้าข้างพี่กวางเลยมา
แนะนำตัวหน่อยป่ะ
ชายหัสวิน สิริลาครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอิจิครับ น้องอิจิครับ
น้องอิจิภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหนึ่ง
แนะนำตัวหน่อยชื่อเล่น
โจนาครับ ไม่ใช่พรครับ
ครับเมื่อกี้เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
โจนา
เหนื่อยครับ
แต่สนุกใช่ไหม
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกไหม
เล่นครับ
แล้ววันนี้มั่นใจไหมครับว่ารอบบ่ายจะทำเวลาดีขึ้นกว่าตอนเช้า
มั่นใจครับ
เมื่อกี้รู้สึกเป็นไงครับโอเคกว่าเมื่อเช้าไหม รู้สึกว่าตัวเองรอบนี้กับรอบเช้ารอบไหนดีกว่ากัน นี้อ่ะ
รอบนี้นะครับแล้วก็เวลาดีทั้งคู่เลยครับรอบบ่ายดีขึ้นทั้งคู่เลยอ้าวแสดงความยินดีด้วยขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
ดีขึ้นคนละนิดคนละหน่อยครับบางคนหลายวิบางคนเป็นเสี้ยววินะครับ
ครับ ใช่
เอาละตอนนี้ในสนามเนี่ย
เดี๋ยวหมายเลข 33 นะคะน้องเศรษฐพงศ์จับเวลาใหม่
ทีมพี่กวาง
ครับ
นะคะ
เอเชียครับ
น้องเอเชียนะครับน้องเอเชียเมื่อกี้ก่อนไปทำการจับเวลารอบบ่ายเนี่ยพี่กวางไปติวอะไรไว้บ้าง ได้เอานำไปปรับใช้ไหมแล้วคิดว่าเวลาเราดีขึ้นไหม
แย่ลง
คิดว่าแย่ลง
ตายละ
คิดว่าแย่ลง
ไม่เป็นไรเราแก้ไขกันใหม่ได้นะครับผมเพราะว่าเรายังมีเวลาซ้อมกันอยู่เนาะเดี๋ยววันหลังเรามาซ้อมเพิ่มอีกก็เวลาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวให้น้องเข้าไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่กีฬานะทุกอย่างเลยมันจะดีขึ้นจากการซ้อม
ใช่ครับผม
ใช่เพราะว่าทิปเนี่ยจริงๆเราโดนมากับตัวเองตอนอยู่ในบ้าน AF ขี้เกียจซ้อมค่ะ ใช่แล้วก็โดนคุณครูว่าถ้าไม่ซ้อมแล้วจะทำดีได้ยังไงแล้วผลไปปรากฏบนเวทีเองว่าเราทำได้ดี
ใช่ ครับ
พอหลังจากนั้นก็เลยรู้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องฝึกซ้อมน้องๆเหมือนกันขับรถเนี่ยก็ต้องซ้อมโดยเฉพาะสนามเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เราแข่งเลยอย่าลืมซ้อมกันเยอะๆเราจะได้แม่นเราจะได้เก่งอีกอย่างหนึ่งความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับผม ครับ ครับทุกวันนี้พี่เป็นนักแข่งก็ยังต้องมาซ้อมโกคาร์ทที่นี่อยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้พี่กวางก็ซ้อมที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
เด็กๆดูไว้นะคะอย่างพี่กวางยังต้องซ้อมนะเด็กๆก็ต้องซ้อม
ใช่
ซ้อมไหมครับ
ซ้อมไหมคะ
ซ้อมไหม
ซ้อมไหม เสียงแผ่วมาก
ตอนนี้เล่นแล้วตอนนี้เล่นแล้วอ่ะน้องๆระหว่างนั่งรอคะแนนทีมยอดเยี่ยมเนี่ยคณะกรรมการยังให้อยู่ด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
นะครับยังให้อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆนั่งแล้วเนี่ยนั่งเล่นคุยกันให้กำลังใจเพื่อนนะครับแต่อย่าวิ่งไปไหนนะอย่าลุกจากที่นั่งไปไหนนะครับ
มาแล้ว
มาคนเก่ง
มาแล้ว
เป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าเร็วคนนี้
แนะนำตัวเองก่อน
แนะนำตัว
ชื่อจริง
เศรษฐพงศ์ พงษ์สิทธิ์ ชื่อบอส
น้องบอสน้องเศรษฐพงศ์นะครับน้องบอสครับ เมื่อเช้ากับรอบบ่ายคิดว่าเวลาเราดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ทำไมถึงได้ดีขึ้น เราใช้เทคนิคอะไรทำให้เราทำได้เร็วขึ้น มีจุดตรงไหนที่เป็นเคล็ดลับของเราบ้าง ยังไงเอ่ยออกปุ๊บเหยียบมิด
เหยียบคันเร่งตลอด
เหยียบตลอดเบรกบ้างไหมครับเมื่อกี้เบรกไหม
เบรกอยู่นิดนึงครับ
กระจิกหนึ่ง โอ้
จริงๆเป็นวิธีขับที่ถูกต้องนะครับสำหรับโกคาร์ทนะครับผมเพราะว่าโกคาร์ทเป็นรถที่แรงน้อยเพราะฉะนั้นเวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บกว่ามันจะกลับขึ้นมาแรงอีกรอบเนี่ยมันใช้เวลา
ครับ อ๋ออัตราเร่งต่ำ
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยเขาเข้าใจตัวรถเป็นอย่างดีนะครับผม
เอาละครับ
คือเหมือนเวลาขับเนี่ยต้องเลี้ยงคันเร่งเอา
ก็
ใช
ไว้แต่ถ้าแรงมากไปก็จะอันตรายนะก็ต้องอยู่ในพอดีพอดี
่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้ ความรู้ใหม่หนูก็เอาไปใช้กับรถเก๋งปกติ
เบรกบ้างครับผมได้อยู่ ครับ
ไม่เหมือนกันนะพี่น้ำนะ โกคาร์ทจะอัตราเร่งต่ำแต่รถเก่งไม่ใช่ฮะ
โอเคค่ะ
รถเก่งอันนี้แล้วแต่รุ่นเลยใช่ไหมพี่กวาง
ครับเบรกบ้างก็ได้ครับผม
ค่อนข้างจะท้ายนะฮะสองโค้ชเราเริ่มยอมกันไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เเริ่มยอมกันไม่ได้แล้วลูกทีมตัวเองเริ่มติวกันเต็มที่แล้วครับ
เพราะว่า น้องๆแต่ละทีมนี่เขาเก่งนะ อย่างรอบที่แล้วเวลาไม่ค่อยดีรอบนี้หลายๆคนเวลาดีขึ้นเลยนะคะ
โอ้โหนี่
ไป สบาย
อ้าวมีมาทักตบมือข้ามทีมด้วย
อยากไป advance ไหมคะ
ขับรถของตัวเองเลย
อยากเข้า advance ไหม
ไปแชมเปี้ยนชิพไหมไปไหมแชมเปี้ยนชิพ
อยาก
อะไรนะ โอ้ บอกว่าอยากไป Advance ดีใจเพราะจะได้เสื้อ ถ้าเข้าแชมเปี้ยนชิพดีใจพ่อจะซื้อรถให้ อ้าว
อ่า
มาครับ นี่น้องนาลีนแล้วก็วิทยกรมา
อ่า
เอาละครับแนะนำตัวเองกันหน่อยน้องนาลีนครับ
ขอชื่อจริงก่อนครับ
ชื่อเด็กหญิงอารีน กองชัย ชื่ออารีนกองชัย
อ่ะ
ชื่อวิทกรครับ
ชื่อเล่น
ปลาวาฬครับ
น้องปลาวานครับเอาละถามน้องอาลีนก่อน เวลาของช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ชอบเวลาอันไหนมากกันคิดว่าอันไหนเร็วกว่า ช่วงบ่าย น้องปลาวานอ่ะ รู้ได้ไง เอ
รู้ว่าใคร ดูจากเสียงเขาค่ะ
โอ้
นะครับ
รู้ด้วยนะรู้เป็นปลาวาฬที่ตัวเล็กมากลูกต้องกินเยอะๆรู้ป่ะจะได้เป็นปลาวาฬตัวใหญ่
เอาละครับงั้นเดี๋ยวให้น้องๆไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นคะแนนเวลากันนะครับ
ครับ เก่งมากเก่งมาก
ในสนามนะครับเป็น น้อง ปราณวริศนะครับกับน้อง
มงกตรักค่ะ มงกตรัตนะ
อันนี้เป็นลูกทีมของพี่น้ำครับ
ร้อนกันไหมน้องๆไม่ร้อนเลยเหรอ <laughs> แล้วรู้ไหมทำไมเราถึงต้องใส่ชุดร้อนๆอย่างนี้มาแข่งรถ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข
เดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคนใครก่อน
อคนเดินมาเป็นนายแบบให้พี่หน่อย นี่แหละน้องคนนี้ชื่ออะไรนะ มา นี่ มาเป็นนายแบบให้พี่หน่อย
25 น้องธีรพงศ์น้องธีรพงศ์
นี่ ตบมือให้นายแบบหน่อยครับ สาเหตุที่เราต้องใส่ชุดร้อนๆอย่างนี้นะครับมาแข่งรถนะครับผมหนึ่งเลยนะฮะชุดแข่งรถเนี่ยกันไฟถูกต้องเก่งมากนะฮะกันไฟนะครับไม่ใช่แค่กันลมกันหินกันอะไรไม่รู้หลักๆคือกันไฟนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแข่งรถสำคัญมากที่เราจะต้องใส่ชุดลงไปนะครับผมโดยเฉพาะรถที่เป็นรถแบบรถเก๋งที่มันเป็นมี
เป็นรถใหญ่
ไม่ได้เป็นรถใหญ่นะครับเพราะว่าเวลาชนเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดเนี่ยจะช่วยกันเราประมาณ1 นาที
อ่ะคู่สุดท้ายแล้วค่ะที่อยู่ในสนามนะคะ
ว้าว
คู่ของน้องกรชนกกับน้องไมเคิล
ไมเคิล
ไม่เกิดได้ค่ะ
เมื่อกี้พี่น้ำไปติว ไมเคิล
ใช่ค่ะ
บอกว่าเพื่อนยกย่องกันใหญ่เลย
เออเพื่อน
แกล้งหนู
ใช่ เป็นคู่ถือว่าเป็นคู่กัดน่ารักน่ารักที่กลับไปแข่งกันสองคนในนี้
อ๋อแล้วเป็นคู่ที่แข่งกันด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องกรณ์ชนกยกย่องน้องไมเคิล ว่าแกล้งหนูตลอดเลย
ใช่คงจะเป็นเพื่อนที่ดีกันในอนาคตที่
โอ้ นี่ใครเนี่ยใคร
น้องกรชนกค่ะกรชนก
ผู้หญิงนี่ทำเวลาดี
นี่
หมายเลข 33
ดี คนเก่งนะฮะทั้งสองคนนะน้องไม้น้องไม้
มาสเตอร์บอกใจเย็นลูกใจเย็นลูก
น้องไม้คงจะยังมีสองอารมณ์อยู่ในตัวเองอยู่
ยังไงครับ
เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็ฮึดเดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็ฮึด นี่ดูสิ
รางวัลกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้
ครับผม
น้องๆครับปรบมือขอบคุณพี่กวางนะครับแล้วก็พี่น้ำที่มาช่วยัโค้ชแล้วก็เป็นผู้จัดการให้เราแต่เดี๋ยวพี่กวางกับพี่น้ำยังไม่ไปไหน
คร บขอบคุณครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวอยู่มอบรางวัลเป็นกำลังใจกับน้องๆด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่กวาง
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวพี่กรณ์กับพี่น้ำอยู่กับนะคะด้านนี้
พี่น้ำได้พักผ่อนสักครู่ก่อน
ครับ
ค่ะ
เอาละ เดี๋ยวพี่กวางพี่น้ำจะอยู่กับเรานะครับตอนนี้เราใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นะฮะ
ค่ะ
แท็บเล็ต
ไม่ใช่
สมาร์ทโฟนรวบรวมคะแนนที่หลังไม่ได้แปลว่าใครเก่งกว่าใคร
ใช่ค่ะ
นะครับ15 คนนะครับเราจะแจ้งเวลาลำดับเฉพาะลำดับ5ลำดับ นะครับ5ลำดับว่าใครได้ที่5
ค่ะ
4 3 2 1เท่านั้นนะครับเอาละครับ
ใช่ค่ะแล้วก็โครงการดีๆแบบนี้นะคะจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะหลายๆท่านให้การสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็น True Vision ค่ะ Toyota น้ำดื่มตราสิงห์ฮีโน่อาลีอันอยุธยานะคะและ True W Karting นะคะขอเสียงปรบมือให้ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยค่ะ
ยืนครับแล้วก็
ทุกคนลุกขึ้นค่ะ
ให้หัน
หัน
สายหันหามาสเตอร์แก้วเลยครับเอาละ
ซ้ายหันค่ะซ้ายค่ะ บิดเก้าอี้ด้วย
เป็นเก้าอี้ด้วย
บิดเก้าอี้หันหน้าไปทางมาสเตอร์แก้วนะคะ
เอาละครับ โอ้โหแล้ว
ทุกคน
อันนี้เซต2ไปก่อนของคาร์ Advance ถึงไม่ถึงจุดจะ ปั๊บแต่เบรกนิดนึงเลี้ยวเหยียบคันเร่ง สำหรับคนที่ไม่ได้เข้านะฮะเราก็สอนไปก่อนให้นักเรียนรู้จักเวลาลงไปสนามปั๊บจุดไหนที่นักเรียนจะต้องนะครับไปปั๊บแตะเบรกถอนคันเร่ง แล้วก็เลี้ยว นะครับอันนี้ให้นักเรียนรู้จักนะครับไปแต่ละจุดนั้นหาจุดในการขับรถเมื่อกี้คุณพ่อของแพรวพันธ์ธรรมราภาก็บอกแล้วว่านักเรียนเวลาไปขับคนละ feel นะสนามตรงนู้นมันมีทางตรงเยอะมีทางโค้งแบบตัว U ตัว S บ้างอะไรต่างๆนักเรียนต้องไปขับรถปั๊บต้องหาจุดให้ได้ว่าจุดไหนถอนคันเร่งจุดไหนแตะเบรกจุดไหนที่จะเลี้ยวเราต้องไปฝึกให้ได้นะครับไม่ใช่ขับอย่างเดียวเร็วไปปั๊บออกแหกโค้งนี่คือไปจำเทคนิคจำไม่ได้ว่า out in out ซ้ายชิดขวาขวาชิดซ้ายและขับไปอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ก็ทางทีมงานทั้ง4คนนะครับขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ ให้ความร่วมมือแล้วก็ ให้รู้จักทีมใหม่ให้สำหรับเด็กเรียนครับพวกผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ master ทั้ง4ท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็ผลคะแนนรายชื่อมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะประกาศน้องๆทั้ง 15 คนนะครับที่เข้าสู่รอบ Advance ครับอย่างที่ได้แจ้งไปเน้นย้ำว่า 15 คนที่ได้รายชื่อนะครับได้สิทธิ์ในการเข้าสู่รอบ Advance เราไม่ได้เรียงลำดับผลคะแนน
ใช่ค่ะ
นะครับหรือเวลาใดๆทั้งสิ้นในการประกาศนะครับ จบแล้วน้องๆ 15 คนอย่าลืมไปรายงานตัวทางด้านบนนะครับ ตรงเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ
ค่ะน้ำเลย
แต่ตอนนี้
ค่ะ
ขอประกาศทีมยอดเยี่ยมก่อนครับ
รางวัล Best Team นะคะจำได้ไหมคะว่าตัวเองอยู่ทีมที่เท่าไหร่
เช็คก่อนทีมที่ 1 ยกมือ
ยกมือค่ะ
ทีมที่ 2 ทีมที่ 3 ครับ
และทีมที่4ค่ะ
ทีมที่ 4 เอาละครับนะครับ รางวัลนะครับทีมยอดเยี่ยมนะครับกฎกติกาวินัยความอดทนและก็ความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
รวมเนี่ยที่ทางคณะกรรมการนะครับหลายๆส่วนลงความเห็นให้ตรงกันเลยทีมยอดเยี่ยมนะครับของวันนี้ได้แก่
ได้แก่ ทีมที่3ค่ะ
3 ครับเอาละครับ
ทีมที่3ยกขึ้นค่ะ
ทีมที่ 3 ลุกขึ้นยืนเลยนะครับ แล้วก็ เรียนเชิญ master นะครับขึ้นมามอบรางวัลเลยนะครับนี่ เอาละครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญมาสเตอร์บ๊อบค่ะ
อ๋อแล้วก็เรียนเชิญพี่กวางนะครับพี่กวางและพี่นัทขึ้นมาเป็นสักขีพยานแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับให้มาสเตอร์ป๊อปเป็นผู้มอบรางวัลให้เลยนะครับ เดี๋ยวที่ข้างนู้นเลยครับ เอาละมาเลยครับนี่ทีมที่
ไปเลยค่ะ
3 คนแรกคนถือป้ายตัวเองแล้วก็ด้านหน้าเลยครับขยับมาเลย
ยืนด้านหน้าเลยค่ะ เรียนเชิญมาสเตอร์ด้วยค่ะถ่ายรูปนะคะ
เอาละครับนี่คือ รางวัลนะครับรางวัล ทีมยอดเยี่ยมของ วันนี้ครับระดับอายุ 9 ปีครับ
มาสเตอร์แก้วเชิญค่ะ
เอาละครับ มาสเตอร์คิวนะครับนี่ อ้าวชูมือชูมือยิ้มด้วยยิ้มด้วยครับนี่
ชูมือค่ะชูนิ้วโป้ง ยอดเยี่ยมมากค่ะ
มีแซวกันเล็กน้อยนะ
ภาพนิ่งค่ะ
5 ใน 15 คนนี้จะเป็นผู้ที่ best record 5 อันดับของวันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นใครจะลองลุ้นว่าเราจะติด1ใน 5 ไหมอยู่ใน 15 รายชื่อนี้นะครับเอาละครับ
ค่ะ
น้องที่เข้าสู่นะครับการ training True Vision Toyota Junior Go-Kart Training 2015 นะครับ 15 คนระดับ Advanced นะครับ คนแรกครับ
คนแรกค่ะน้องธีรพงษ์จันยามนค่ะ
เอาละครับแสดงความยินดีด้วยนะครับคนที่2นะครับน้องดวัสวินครับสิริยานครับ
ค่ะคนที่3นะคะน้องอธิวัฒน์ พุทธศักดิ์โสพลค่ะ
นะครับคนที่4นะครับน้องบรมคุณครับ หลาบหนองแสงครับ
ค่ะ คนที่7เป็นผู้หญิงกันบ้าง
ผู้หญิงคนแรก
ค่ะผู้หญิงคนแรกที่ติด1ใน15นะคะสำหรับรอบ advance ค่ะน้องเอวิตรา โพทองค่ะ
เอาละครับ ลำดับต่อไปนะครับน้องปัณวิทย์เลวิจันทร์ครับ
ต่อไปค่ะน้องสุภกิจ สงแพงค่ะ
และคนต่อไปนะครับน้อง ณัฐนินตวงหิรัญโชติครับ
ลำดับที่11นะคะน้องกฤตนัทภูมิภูติค่ะ
เวทีนะครับอันดับที่5นะครับทำเวลาได้นะครับ Best Timing ครับ 0.30.682 ครับ นะครับน้องกฤตนัทภูมิพูดครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะน้องกฤตนัทค่ะอยู่ไหนคะ
อยู่ไหนครับ
เชิญเลย
เลยเรียนเชิญเลยครับนี่
ให้มาสเตอร์บ๊อบนะคะเป็นคนมอบรางวัล
น่ากลัวนะพี่กวางที่5ได้30วิเมื่อวานที่1 32วิอ่ะ นี่มี
เดี๋ยวรอด้านข้างเวทีนะคะ
เอาแล้วครับ
อ่ะ และมาถึงลำดับที่4กันบ้างค่ะที่ทำเวลาได้ดีที่สุดนะคะลำดับที่4ทำเวลาไปที่ 30.470 นะคะ ได้แก่ น้องพุทธิพรจำปาถิ่นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย
โอ้เฉื อนไปในระดับเสี้ยววิอ่ะ
ค่ะ
โอ้นี่แหละครับที่ 4 นะครับ เอาละ ลำดับต่อไปที่ 3 ครับ
คนนี้
ทำเวลานะครับ
เชื่อเหมือน กัน
best time อยู่ที่ 30.265 ครับ
ค่ะ
นะครับที่ 3 นะครับเป็นผู้หญิงครับน้องกรชนกม่วงศิริครับ
โอ้โห ขอแสดงความยินดีค่ะ
โอ้ยนี่ดีใจได้เข้า advance นะครับแล้วก็ทำเวลาติดอันดับ 3 ด้วย โอ้พี่ชายได้เข้า advance เมื่อปีที่แล้วด้วยคราวนี้ถึงคราวน้องสาวนี่เขาเรียกว่าสายเลือดแชมป์ <laughs> อ๋อนี่แหละครับนี่คนพี่มาให้กำลังใจนะครับ
ค่ะและมาถึงอันดับที่2นะคะสำหรับผู้ที่ทำเวลาได้ดีลำดับที่2ทำเวลาไปที่ 29.718 วินาทีนะคะ ได้แก่ น้องกุลธวัฒน์วรศาสตร์สาธรค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เอาละครับ เรียกว่าเป็นรองแชมเปี้ยนนะครับรองแชมเปี้ยน เอาละครับและสำหรับคนสุดท้ายครับ Championship Record Best Time นะครับ 29.602 ครับ Champion True Vision Toyota Junior Go Kart นะครับ 2015 ครับ นี่รู้ตัวเลยวิทกรชัยจำรูญพันธ์ครับ
รู้เลย ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
น้องปลาวานนี่
มองกล้องค่ะ มองกล้อง
นี่ก่อน นี่คือความมั่นใจในผลงานที่เขาทำครับเขารู้ว่าเขาต้องได้แน่ๆเอาละครับแล้วก็เรียนเชิญทั้ง 4 คนขึ้นมา
เรียนเชิญน้องๆทั้ง4 คนค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับเรียนเชิญ master ทุกท่านเลยนะครับ
ถ่ายรูปรวมกันนะคะ และมาสเตอร์ค่ะ มาสเตอร์แก้ว มาสเตอร์บ๊อบ มา
เอาละ ที่หนึ่งตรงกลางครับนั่นแหละเอาเลยนี่ครับ อันนี้ถ่ายรูปติดต่อก่อนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยชูถ้วยเย
ใช่ค่ะ
กล้องกลางก่อนกล้องกลางก่อน เอาละครับเอาอีกทีนึงนับ 1 2 3 แล้วชูถ้วยชูมือเยเลยนะ1 2 3ครับ
เย้
เย้ อย่าให้ถ้วยบังหน้านะ ถ้ายังไม่ดังพอเราไม่ได้ยิ
เนาะ
แค่ผมเสียวเลยอ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ
ต้องทำได้
ไม่ออก
ยังดังไม่พอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ออกดังขนาดเลยเสียบปลั๊กยังเนี่ย เอาเอาแล้วเอาใหม่นะเอาใหม่นะหนึ่งสองสามครับ เสียบปลั๊กยังอ่ะ ไม่ออก
ดังไม่พอ
เอาใหม่เอาอีกทีเอาอีกทีเอาดังสุดเลยทีที่สามนะ
เอาดังกว่าเดิมนะ
หนึ่งสองสามครับ โอ้ เอาละครับแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับทุกคนเลยทั้ง 40 คนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองดังๆสักครั้งหนึ่งนะครับนี่เรียบร้อย True Vision Toyota Junior Go-Kart Training 2015 จบอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบคุณ True Vision